จะร้องเพลงต่อไปนี้เนี่ย หลังจากนี้ก็จะมี ชุด เอ เอฟ ขึ้นมาด้วยกันอีกเหมือนกันนะคะ เพื่อมาสร้างความบันเทิงให้กับพี่ๆทุกคน เป็นวงที่เป็นชายมาดแมน handsome อกสามศอก หน้าตาดี เอวดีมาก แต่ว่า <laughs> ป้ายมาแล้ว ป้ายมาแล้วฮะ nineteen ninety-one
หนึ่งหกหกหนึ่งครับ
ไม่ใช่หวยไหม อ่า nineteen ninety-one เมื่อกี้กลับหัวเด้อ nineteen ninety-one นะคะอ่ะแต่เดี๋ยวต้องจบเพลงหนูก่อน แต่ว่าทุกๆคนเริ่มโยกกันแล้ว มาเป็นเพลงสนุกสนุกบ้างดีกว่า ทุกคนพอจะโยกโยกช่วยกันกับหนูได้ไหม ได้ไหม เราอุ่นเครื่องรอพี่เป๊ก พอพี่เป๊กมาปุ๊บเราก็ อย่างนี้เลย โอเคปะความสุขของนักร้องอ่ะ มันไม่มีอะไรนอกจากทุกๆคน happy กับที่เราฟังที่เราร้องนะคะ โอเคเนาะเรามาเริ่มมาอุ่นเครื่องกันก่อน ไฟ dim dim ลงก็ได้นะคะ บางคนจะเต้นก็อายเพื่อนข้างๆ ไฟสว่างเหลือเกิน มา ฉันชอบเที่ยวกินหรือไงแล้วก็ฉันรักในเออเสียงดนตรีเพื่อให้โดนจังหวะดีดีละหนึ่งสองสามสี่ก็ถึงที่เฮมาเฮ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  เฮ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  เป็นกุลสตรีที่รักสนุกชอบไปบุกตามผับตามบาร์ฉันชอบคุยกับคนแปลกหน้าชอบเฮฮาแล้วก็บ้าผู้ชายที่พอมีแฟนฉันอยู่ในใจแต่เดี๋ยวกลับไปกราบรายงานตัวตอนนี้เป็นเวลาทัวร์แล้วเขาเต้นรัวรัวแล้วไม่กลัวฟ้าดินมาเฮ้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  ว่าไงคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮิปฮอปป๊อปร็อกเรเก้ที่เท่เท่ไม่ดี สาวคนตอบไม่ลังเลใจแต่คืนนี้ไปต้องไม่เกินตีสี่หนึ่งทุ่มเริ่มแต่งตัวมาสวยรักดาวแล้วก็ตั้งหลักดีก่อนออกบอกแม่ว่าคืนนี้หนูเรียนดนตรีอยู่ภาวารี เฮ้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  ร้องได้ไหมร้องได้ไหม เขาเป็นผู้สาวขาเลาะบ่เป็นผู้สาวขาเรียน บ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้อยู่หมู่ กันบอกกันบ้านก็เคยมีข้อสอบที่ออกวันใดยังบ่ฮู้แต่ว่า วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานเอ๊ะนั้นตกลงว่าไง เรียนสองแขนสองคนอายุไกลกันหัวใจน้องนี้ก็มีแค่ หัวอายมีเขาน้องกะสิบ่พอแบ่งบ่อาจสิไปแย่งอ่ะแต่น้องขอ stand by สอบเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเขาสิเป็นไปได้บ่อ่ะบ่ได้โทรมาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ สอบเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเขาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้โทรมาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาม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 าสอบเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเขา เป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาบอกละเออฉันนั้นแค่รอ บอกเลิกกันแน่พอผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาวอาย เฮ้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 
อ่ะขยับไปหน่อยแล้ว เวทีเล็กกันเลย เยอะอีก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  ตอนนี้จะลงเวทีแล้วนะ
ค่อยๆ ขึ้นมาแล้วยังไม่ลงอ่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะ
บสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่คือเค
ครับผม
ก้อง ภูมิขอบคุณค่ะกลับบ้าน
เฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณครับ
มาแค่นี้เหรอ
เอาเราตกลงกันอย่างนี้
เอาตังค์มาก่อนถ้างั้นล่ะ
โอ้โห อ่ะ
อ่ะ
นะคะ
อะไรหายใจก่อนเราอะลองหายใจดู
อ๋อ มันเรียกพวกเรามาช่วยมันพูด
อ๋อโอเค
เออ
โอ้ยนี่คนเยอะมากเลยอ่ะ
ฉลาดฉลาด อ่ะนะคะวันนี้ก็ เป็น guest หรือก็มาด้วยกันเนี่ยแหละเรามาด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ
อ่ะ ครับผม
ก็คือวง ไนน์ทีนไนน์ตี้วัน
ครับผม
ครับ
เป็นนักร้องสายเสียง
ครับ
ผู้ชายมาดแมน handsome
เป็นเป็นนัก
แน่นอน
อกใหญ่
ถูกต้องอยู่แล้ว
แล้วก็เป็นนักร้องหน้าใหม่
หน้าใหม่นี่คืออะไรอะคะ
ใช่
ใหม่ทุกๆสามเดือน
ทันโทษ
ก็คือหนึ่งปีมีสามไตรมาส
ทำไม
ทำไม
หน้าเราก็เปลี่ยนทุกไตรมาส
อ๋อ
เก่ง เอาจะเปลี่ยนยังไงเป็นไงคือไตรมาสหน้าจมูกจะไปอยู่ตรงหลังหูเงี้ยเหรอ
เปล่า ก็คือฉีดฟิลเลอร์ขมับข้างหนึ่งหนึ่งซีซีอีกข้างหนึ่งสามซีซี
อืม เออ
เพื่อ
เพราะว่าเวลานอนข้างนี้ก็จะแบนกว่าข้างนี้ไง
อ่าอ่าแล้วอยากถามอยากรู้อยากรู้ว่าเวลาทำหน้าเนี่ยมีดาราอะไรที่เราอยากหน้าเหมือนเขา
เออดาราคนไหนที่เราแบบเอาไป
โหหลายคน
เวียอย่างนี้ไหมเวียพี่เวียอย่างนี้
และ ไม่ใช่
ใครอ้ำอย่างนี้
อ้ำไหนอ้ำอธิชาติเหรอ
อ้ำใช่
ไม่ใช่ พูดมาอีก